น้องเกิดนี่ พี่น้องเบิ่งเห็ดหยัง ปกติสิมีเห็ดปวกตาบเกิดอยู่ฮ่มนี่เด้พี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ เป็นเขาก็มาเอาไปอ่อมพี่น้องจ้า มาเบิ่งนำแม่เล็กแหน่ โอ้ย ลิโตนผู้ปลูกแท้เนาะ แต่ว่าปลูกไว้ให้เขากินเนาะ ก็สร้างเฮ็ด เห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง เอาไปใหม่ๆเลยพี่น้อง มาเบิ่งนำแม่เล็ก เอาไปใหม่ๆพี่น้อง ฟังเพิ่นก็อยากกินของเพิ่น เอาหลายเที่ยวละพี่น้อง เอาไปหลายเที่ยวแล้ว แต่ว่าเฮาก็อยู่หั้นหว่างประมาณสองหน่วยหรือสามหน่วย หรือเพิ่นสิมาเอาไปอีกก็บ่จักพี่น้อง ย้านได้จับแขนพาย่างอยู่เด้อบาดนี้ มาเอารอบนี้ได้จับแขน ให้เขากินแซ่บกินนัวซะ มาเก็บบักกอกเฮาพี่น้อง มากรอกน้ำค่ะเพื่อนๆ บักกอกน้ำกิ๊บๆ ให้เอาไปใหม่ๆเลยพี่น้อง มาเบิ่งนำแม่เล็ก เอาไปใหม่ๆพี่น้อง นี่ก็ตัวหนึ่ง แสดงว่าฮอยตัวนี้มาเอามื้อวาน ส่วนตัวนี้มื้อนี้พี่น้อง เขาสิกิน ยังอยู่สองหน่วยหมดคำสิเว้าพี่น้อง เหลือแต่ขวน เขาก็มาเอาไปอ่อมพี่น้องจ้า มาเบิ่งนำแม่เล็กแหน่ โอ้ย ลิโตนผู้ปลูกแท้เนาะ แต่ว่าปลูกไว้ให้เขากิน นั่นเพิ่นเอาไปกินหมดพี่น้อง ประมาณหกเจ็ดหน่วยนี่ล่ะ เพิ่นเอาไปกิน ผู้เฮาปลูกได้กินหน่วยเดียว ก็เหลือคาต้นอยู่หั้นหว่างประมาณสองหน่วยหรือสามหน่วย หรือเพิ่นสิมาเอาไปอีกก็บ่จักพี่น้อง ย้านได้จับแขนพาย่างอยู่เด้อบาดนี้ มาเอารอบนี้ได้จับแขน เอาไปใหม่ๆเลยพี่น้อง มาเบิ่งนำแม่เล็ก เอาไปใหม่ๆพี่น้อง ใส่ส้มตำ เมื่อกี้ได้ยินเสียงหล่นลงมาโน่นหน่วยหนึ่ง หล่นลงมาโน่นหน่วยหนึ่งพี่น้อง มาเก็บไปกินกับแม่เล็กเด้อ บักกอกน้ำ บ่อยากเว้าเนาะ เฮาผู้ปลูกได้กินหน่วยเดียวนอก เจ็ดแปดหน่วยก็เหลือส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ผักสวนครัวเฮา อันละว่า มื้อหนึ่งเฮาก็สิจับได้ หรือเขาสิบ่คิดหื้อพี่น้องว่า น้องเกิดนี่ พี่น้องเบิ่งเห็ดหยัง ปกติสิมีเห็ดปวกตาบเกิดอยู่ฮ่มนี่เด้พี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ ให้เขากินแซ่บกินนัวซะ มาเก็บบักกอกเฮาพี่น้อง มากรอกน้ำค่ะเพื่อนๆ บักกอกน้ำกิ๊บๆ ยังอยู่สองหน่วยหมดคำสิเว้าพี่น้อง เหลือแต่ขวน เอา ใส่ส้มตำ ผู้เอาไปกินก็สิคิดบ่นอว่าเพิ่นปลูกเพิ่นก็อยากกินเนาะพี่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะ 7-8 หน่วยเหลือซ้ำนี่พี่น้อง ยังอยู่สองหน่วยหมดคำสิเว้าพี่น้องเหลือแต่ขวน เอากับน้ำ เพิ่งออกมาจังใดจังมาเห็นแต่ห้อยเห็นแต่ขวด พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาก็สร้างเฮ็ดกันเนาะ เพิ่นปลูกที่นี่บ่เห็นเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ แม่เล็กมาหน้า เพิ่งออกมาพี่น้องข้าแตงกับเขา ใส่ส้มตำ ผู้เอาไปกินก็สิคิดบ่นอว่าเพิ่นปลูกเพิ่นก็อยากกินเนาะพี่น้องอันละว่ามื้อหนึ่งเฮาก็สิจับได้ หรือเขาสิบ่คิดเฮ้อพี่น้องว่า ยังอยู่สองหน่วยหมดคำสิเว้าพี่น้องเหลือแต่ขวน เนาะ ก็สร้างเห็ด เฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้อง ใส่ส้มตำ ผู้เอาไปกินก็สิคิดบ่นอว่าเพิ่นปลูกเพิ่นก็อยากกินเนาะพี่น้องฟังเพิ่นก็อยากกินของเพิ่น เอาหลายเที่ยวล่ะพี่น้องเอาไปหลายเที่ยวแล้วแต่ว่าเฮาก็นั่นเพิ่นเอาไปกินเมิดพี่น้อง ประมาณ 6-7 หน่วยนี่ล่ะ เพิ่นเอาไปกินผู้เฮาปลูกได้กินหน่วยเดียว ก็เหลือค่าต้นที่นี่บ่เห็นเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ แม่เล็กมาหน้า เพิ่งออกมาพี่น้องข้าแตงกับเขา 7-8 หน่วยก็เหลือซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ผักสวนครัวเฮา เขาก็มาเอาไปออมพี่น้องจ้า มาเบิ่งน้ำแม่เล็กแน่โอ้ยลิตนผู้ปลูกแท้เนาะ แต่ว่าปลูกไว้ให้เขากิน ก็เงือดหลาย พี่น้องเงือดคือข่อยบอพี่น้องจ้า นี่หลักฐานพี่น้องเอ้ย อันละว่า มือหนึ่งเขาก็สิจับได้ หรือเขาสิบ่คิดเฮ้อพี่น้องว่า ใส่ส้มตำเมื่อกี้ได้ยินเสียงโลนลงมาหน่นหน่วยหนึ่ง โลนลงมาหน่นหน่วยหนึ่งพี่น้อง มาเก็บไปกินกับแม่เล็กเด้อกอกน้ำมันเขาก็มาเอาไปออมพี่น้องจ้า มาเบิ่งน้ำแม่เล็กแน่โอ้ยลิตนผู้ปลูกแท้เนาะ แต่ว่าปลูกไว้ให้เขากินละว่า มือหนึ่งเขาก็สิจับได้ หรือเขาสิบ่คิดเฮ้อพี่น้องว่า มาเอากับบ่คายลิโตนกันเนาะพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่สองหน่วยพี่น้อง จักสิว่าจังใส่ส้มตำเมื่อกี้ได้ยินเสียงโลนลงมาหนหน่วยหนึ่ง โลนลงมาหนหน่วยหนึ่งพี่น้อง มาเก็บไปกินกับแม่เล็กเด้อบักกอกน้ำ ให้เขากินแสบกินนัวซะมาเก็บบักกอกเข้าพี่น้อง มากรอกน้ำค่ะเพื่อนๆมากรอกน้ำกิ๊บๆเขากับมาเอาไปออมพี่น้องจ้า มาเบิ่งน้ำแม่เล็กแน่โอ้ยลิตนผู้ปลูกแท้เนาะ แต่ว่าปลูกไว้ให้เขากินใส่ส้มตำเมื่อกี้ได้ยินเสียงโลนลงมาหนหน่วยหนึ่ง โลนลงมาหนหน่วยหนึ่งพี่น้อง มาเก็บไปกินกับแม่เล็กเด้อบักกอกน้ำอยู่หันวังประมาณสองหน่วยหรือสามหน่วย หรือเพิ่นสิมาเอาไปอีกกับบ่จักพี่น้องย่านได้จับแขนผ้ายางอยู่เด้อบาดนี้มาเอารอบนี้ได้จับแขนใด เขาสิกินก็ให้เขากินไปเถอะเนาะ กินแล้วเขาก็บ่มีความสุขที่จะกินของเฮาดอกพี่น้อง เขาก็สิคิดอยู่หันนี่ก็ตัวนึง แสดงว่าห้อยตัวนี้มาเอาหมึกว่าน ส่วนตัวนี้มือนี้พี่น้อง เขาสิกินฟังเพิ่นก็อยากกินของเพิ่น เอาหลายเที่ยวละพี่น้องเอาไปหลายเที่ยวแล้วแต่ว่าเฮาก็ได เขาสิกินก็ให้เขากินไปเถอะเนาะ กินแล้วเขาก็บ่มีความสุขที่จะกินของเฮาดอกพี่น้อง เขาก็สิคิดอยู่หัน มาเอากับบ่คายลิโตนกันเนาะพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่สองหน่วยพี่น้อง จักสิว่าจัง พี่น้อง ก็มาเบิ่งน้ำกันแน่พี่น้องจ๋า เหลือแต่ขวนพี่น้องจ๋ากับรอย ก็เงือดหลาย พี่น้องเงือดคือข่อยบอพี่น้องจ๋า นี่หลักฐานพี่น้องเอ้ย เขาก็มาเอาไปออมพี่น้องจ๋า มาเบิ่งน้ำแม่เล็กแน่โอ้ยลิตนผู้ปลูกแท้เนาะ แต่ว่าปลูกไว้ให้เขากินนี่ก็ตัวนึง แสดงว่าห้อยตัวนี้มาเอาหมึกว่าน ส่วนตัวนี้มือนี้พี่น้อง เขาสิกินฟังเพิ่นก็อยากกินของเพิ่น เอาหลายเที่ยวละพี่น้องเอาไปหลายเที่ยวแล้วแต่ว่าเฮาก็ที่นี่บ่เห็นเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ แม่เล็กมาหน้า เพิ่งออกมาพี่น้องค่าแตงกับขันละว่า มือหนึ่งเฮาก็สิจับได้ หรือเขาสิบ่คิดเฮ้อพี่น้องว่า เจ็ดแปดหน่วยก็เหลือส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ผักสวนครัวเฮาใด เขาสิกินก็ให้เขากินไปเถาะเนาะ กินแล้วเขาก็บ่มีความสุขที่จะกินของเฮาดอกพี่น้อง เขาก็สิคิดอยู่หา บ่อยากเว้าเนาะ เฮาผู้ปลูกได้กินหน่วยเดียวนอก บ่อยากเว้าเนาะ เฮาผู้ปลูกได้กินหน่วยเดียวนอก พี่น้อง ก็มาเบิ่งนำกันแน่พี่น้องจ๋า เหลือแต่ขวนพี่น้องจ๋ากับรอย ฮอยนี่ก็ตัวหนึ่ง แสดงว่าฮอยตัวนี้มาเอามื้อวาน ส่วนตัวนี้มื้อนี้พี่น้อง เขาสิกิน พี่น้อง